เอาเร็ว
สวัสดีค่ะ มาพบช่องกิมิทาอมยิ้มนะคะ วันนี้เราจะพามาทำการบ้านกันนะคะ แต่ว่า ไปให้ที่ร้านปริ้นเขาก็ไม่ปริ้นให้นะคะ เพราะเป็นแผ่นเดียวนะคะ ปู่เลยต้องมา ปริ้นให้เองกับมือนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
สวัสดีครับ โอ้ การบ้านทุกวันนี้ออนไลน์ ยากอ่ะ
อยาก
แก่ๆอย่างเรา ตามไม่ทัน
แล้วก็เติม
มันต้อง เรียนทางโทรศัพท์แล้วก็ตอบโทรศัพท์อีกไอ้คนแก่เราก็ทำไม่ทันไปหาที่ปริ้นก็ปริ้นไม่ได้เขาไม่ปริ้นให้เพราะว่ามันใบเดียว แล้วก็มาปริ้นกับมือเลย
นี่นะคะ
แล้วก็ เราก็สอนให้ไม่ได้อีกต้องไป ออนไลน์ไปทางนครปฐมหรือในกรุงเทพอีกให้ย่าทางนู้นเขาสอนอีกทีหนึ่ง
นะคะ
เช้านี่นะตลาดก็ไม่ได้จอด
ย่า
สอฤาษีสละเอ้ยสอใช่สอฤาษี
มีคนต้องการปลาแดกบองไหม
ย่าถามว่ามีคนต้องการปลาแดกบองไหม
มีคนต้องการปลาแดกบองไหมเหรอ
มีไหมคะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะลำบากไม่ต้องให้แต่ข้าวหมูก็พอ
<laughs> แสดงว่าบ่มักปลาแดก
มันว่านี่ไงใหญ่แล้วก็กินมันก็เลยบ่ค่อยปันได
เออยายจันแล้วบ่ค่อยกินแล้วนะ
เออใหญ่แล้วบ่ค่อยกินมันก็เลยบ่จุกบ่เจ้าพอใหญ่นี่เราอยากกินแล้วก็บองของเรากินเอง
เออเออ
แล้วย่าเช่นเข้าพรรษาเนี่ยย่าจะถามย่าก็
ขอเห็นหน้าหน่อย ขอเห็นหน้าหน่อยขอเห็นหน้าหน่อย
อะไร ที่เห็นหน้าไปไหนเนี่ย
จ้าเอ๋ เห็นหน้าคนสอน
เนี่ย
เออใส่แมส
เห็นหน้าคนสอนเหรอเห็นหน้าครูเหรอ
เอ
ไหนไหนไหนยาย
อย่า ย่าวันล่ะ
นิชาพัฒน์ทำงานตรงไหนเนี่ย
นู่น นิชาพัฒน์นั่งอยู่นู่นนิชาพัฒน์อ่ะ
ไหน
นิชาพัฒน์เปิดดูโทรศัพท์เลยนะคะ
โอ้โห ยกมือบ๊ายบายหน่อยดินิชาพัฒน์
ยกมือไม่บายหน่อยไล่ตียุงอยู่แล้วไม่จะไม่บายเลยนิชาพัฒน์
อ๋อ
ก็ขอเห็นหน้าหน่อยยกมือไม่บายหน่อย ตอนนี้
ยายจันล่ะ
พี่จันอยู่หลัง
ต้นนี่แหละ
ใครเหรอ
เป็นได้ที่เรียกว่าเปิดหนายบ้างนะ
เขาพากันใส่แมสทำงานโควิดไปเยอะ
ว่า
ส่วนการตักบาตรนั้นสิ่งสำคัญ เราจะต้องยกมือไหว้ก่อนตักบาตรด้วยนะคะ พอย้อนกลับมาในเรื่องที่เรากำลังจะเรียนกัน นักเรียนก็อาจจะสงสัยว่าการปฏิบัติกิจกรรมหรือการเข้าพิธีกรรมเหล่านี้
รถแล้วไปม้วนกันเราไม่เห็นรถ
มันเกี่ยวกับการให้ความสำคัญในพระพุทธศาสนาอย่างไรใช่ไหมคะ
แต่เราไม่เห็นรถ เออไปบอก เอาไป
แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะคะครูจะขอสอดแทรกความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำว่าพิธีกรรมให้นักเรียนเข้าใจกันก่อนนะคะคำว่าพิธีกรรมอธิบายโดยอย่างง่ายๆก็คือ
เราไปรถ เราไปคนเห็นคนเห็นต้องไป เดี๋ยวแมว
หมายถึงการบูชาแบบอย่างหรือแบบแผนต่างๆ
แมวหายไปหามู เพราะว่าคนหายน่ะมันเอาแมวมา
ที่เราปฏิบัติกันในทางศาสนานั่นเองค่ะ
มันก็เลยอิจฉากันที่นี้
กลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าค่ะ
เป็นไรเหรออ่ะ
นักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมพระพุทธศาสนา
แต่
จึงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
เดี๋ยว
น่า
จิตใจของคนไทยได้
คุยกันแล้วว่าคนนั้นรักเลี้ยงแมว
ก็เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่
น่าสงสัย
นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ได้นำหลักธรรมคำสั่งสอน
ลูกว่าเลี้ยง
ย่าเอ้ยฟังย่าพูดยังดีกว่าเลย
มา
วันเป็น
อะไรคะ
เอ้ยพระพุทธศาสนาในฐานะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหัวใจเพราะอะไรคะ
เรื่องนี้เหนี่ยวจิตใจ
ค่ะเพราะอะไรคะ
พระพุทธศาสนาในฐานะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะ
เพราะ
คนไทย ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ
คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ
ใช่ค่ะเพราะคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ไหนอันนี้เหรอช่องนี้เหรอ
ค่ะ
นับถือศาสนาพุทธ ว่าอะไรต่ออีกอ่ะ นับถือศาสนาพุทธ มา นาน
ฮะอะไรนะคะ
คนไทยนับถือศาสนาพุทธมา
มานาน
ยาวนาน เดี๋ยวย่าดูครูก่อนก็ได้วะ
เดี๋ยวหนูฟังครูพูดต่อ
เออก็ฟังครูพูดเหมือนกันหรอวะ
ฏิบัติทำให้สังคมมีความสงบร่มเย็นนั่นเองค่ะ แล้วนอกจากการทำบุญตักบาตรเนี่ย วัดที่เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางสังคมอะไรบ้าง อันดับแรกก็คืองานอุปสมบท งานประเพณีท้องถิ่นต่างๆ แล้วถ้าเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับทางศาสนา
วัดเป็นสถานที่ทำกิจกรรมทางสังคมได้แก่
เออ
บาตรเนี่ยวัดที่เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนา
งานบวชงานบุญเหรอ
ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางสังคมอะไรบ้าง อันดับแรกก็คืองานอุปสมบท
อุปสมบท
อืม
งานอุปสมบท
อืม
ได้แก่
เขียนถูกไหมอุปสมบท
เขียนถูกค่ะเพราะว่าครูมีอันนั้นให้แล้ว
ก็เก่งจังเลย แม่ก็ฟังไปเขียนไปครูบอกว่าอันไหนฟังไม่ทันก็กด stop ครูไว้ แล้วก็เขียน
กว่าจะได้ข้อสรุปยาวนานมาก
ถ้าเราอ่านไม่เข้าใจมันก็ได้
มีพิมพ์สดสวย
ที่เรา
งานประเพณีท้องถิ่นต่างๆ
มาแล้ว
แล้วนอกจากการทำบุญตักบาตรเนี่ยวัดที่เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางสังคมอะไรบ้าง อันดับแรกก็คืองานอุปสมบท งานประเพณี
มาถึงตอนนี้แล้วเราก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย